สนับสนุนโดย บ้านและคอนโดโดยลลิน Property จำกัดมหาชน ดีน่างาดำ ตู้เย็นมิตซูบิชิอิเล็กทริก ยาสีฟันไฮเฮิร์บ เดย์แอนด์ไนท์แคร์
พ่อแม่หลายๆคนเนี่ยเวลาลูกเริ่มได้ไปโรงเรียนเนี่ยพอส่งเข้าโรงเรียนเสร็จเนี่ยฟังไว้นะไม่ต้องไปคอยเกาะรั้วดูดูดูเอ้ยแต่นี่จะกลับไม่กลับเว้ยรอจนกระทั่งลูกเรียนเสร็จอะเคยไปแอบดูมั้งไหม
ไปเกาะรั้วใช่ไหม
ทำไม่ได้ครับ ทำไม่ได้จริง
ปลอมตัวไปอย่างเงี้ย
เดี๋ยวโป๊ะ
ๆทำไม่ได้
ก็ไม่หรอ
ถามว่าทรมานใจไหมในช่วงนั้นเนี่ยผมก็คิดบ้างนะโดยส่วนตัวของเราเราก็คิดว่าทำไมเราเป็นพ่อที่เป็นพ่อได้ไม่สมบูรณ์แบบเหมือนกับคนอื่น มันเคยคิดบ้างอะไรเงี้ยครับแต่เราก็มาคิดในมุมกลับว่า เราจะไปคิดเห็นแก่ตัวไม่ได้เพราะว่ายังมีอีกหลายชีวิตที่รอเราคุณแม่เขาเนี่ย จะเป็นทั้งพ่อและแม่ไปดูตลอดครับเคยมีนิตยสารเล่มนึงเหมือนกัน ที่พยายามที่จะขุดในเรื่องของเราว่าชยามีเมียมีลูกรู้หมดว่าชื่อน้องพลอยน้องแชมป์ นะฮะจนผมอะต้องเปลี่ยนชื่อลูกว่าเป็นน้องแป้งเจ้าแชมป์เนี่ยให้ชื่ออื่นเขาก็บอกไม่เอาหนูไม่เปลี่ยนอะไรเงี้ยและแยกโรงเรียนกันเรียนเรียนโรงเรียนเดียวกันไม่ได้
เหมือนกับน้องเรียกหนูติดการเรียกว่าพลอยอย่างเงี้ย ถ้าอยู่โรงเรียนเดียวกันก็จะแบบพี่พลอยพี่พลอยก็เลยต้องแยกโรงเรียน เพื่อให้น้องชินกับชื่อแป้งก่อนถึงมาเรียนโรงเรียนเดียวกันได้อะไร
แล้วก็มีอยู่อีกวันหนึ่งอะที่สะท้อนใจมากๆเลยนะผมไปเดินสายทางภาคใต้ไปแล้วไปเป็นเดือนคิดถึงลูกใจจะขาดเลยค่ะและลูกก็กำลังน่ารักเงี้ย ก็เลยบอกว่าบินมาหาพ่อได้ไหมอยากเจอลูกจริงๆคิดถึงมากแล้วอะไปแล้วเนี่ยไปปะกันแหมในโรงแรมในลิฟต์
แต่ทักกันไม่ได้
จำไหม
ด้วยความน่ารักของเด็กอะเขาก็รู้ว่าเขาไม่สามารถเรียกพ่อได้
ทนได้ไงอะแป้ง
นี่สองคนพี่น้องไอ้เจ้าแชมป์แสบมากมองหน้าพี่แล้วทำไงรู้ป่ะมองหน้าพี่แล้วก็มองหน้าเราแล้วทำนี้เนี่ย ยกคิ้วใส่เรา
<laughs> ทำได้แค่นี้
จริงเหรอ
ค่ะ
ได้กอดกันบ้างไหม
ไม่ครับ
แค่เห็นหน้ายืนกันแค่นี้นะ
แค่เห็นกันในลิฟต์แค่นั้นนะ
แค่นี้นะ ทนกันอยู่ได้ยังไงอ่ะโอ้
ซึ่งไม่กล้าเดินแล้วก็ยังไงรู้ไหมฮะเราลงไปถึงสุไหงอะไปถึงตลาดปีนังอะไรอย่างเงี้ยไปเจอตุ๊กตาบาร์บี้สวยๆนึกถึงเขาซื้อแล้วก็ซื้อตุ๊กตาทหารมาให้แชมป์ตัวหนึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาอยู่คอนโดแล้วเราก็ขึ้นไปหาลูกไม่ได้ซื้อของขวัญมาก็โทรบอกกับ
ย
ภรรยาบอกว่าคุณคุณ พาลูกลงมาหาผมหน่อยผมมารอลูกอยู่ที่หลังโรงเรียนนะก็กระเตงลูกลงมาลูก เดือนนี้มันยังไม่ถึงวันเกิดของหนูนะ แต่พ่อซื้อของขวัญวันเกิดมาให้นะลูกแล้วเดี๋ยวพ่อคงจะไม่ได้เจอกับหนูอีกเดือนนึง
อีลูกว่าไง
พอได้ของขวัญมาก็ทำตามที่พ่อบอกค่ะ เพราะมันยังไม่ถึงวันเกิดหนู
ผมบอกว่าอย่าเพิ่งเปิดนะ
ไม่ให้แกะ
ไม่ให้แก่
ลูก
ให้แกะตอนวันเกิด
ใช่
รอก่อนนะลูกนะ เดี๋ยววันเกิดแล้วเนี่ยพ่อไม่สามารถมาให้ของขวัญวันนั้นได้
อืม
หนูรอก่อนนะลูกแล้วเดี๋ยวค่อยไปแกะวันนั้น
หนูเคยนอนร้องไห้คิดถึงพ่อบ้างไหม
มีค่ะ บางครั้งก็แบบ อยากโทรหาพ่อบอกแม่ว่าแบบหนูอยากคุยกับพ่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่ก็บอกว่ายังโทรไม่ได้ลูกพ่อทำงานอยู่ก็มีแบบ
อืม
แอบร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
เหรอนี่เราเรานับถือน้ำใจ ภรรยาของเอมากๆเลยอ่ะมีความรู้สึกผิดไหมกับภรรยาตัวเอง
มีครับผมทิ้งเขาไปบางทีบางช่วงเนี่ยเกือบปีเลยนะครับ
อืม
แล้วเขาพูดกับลูกว่าไงรู้ไหมบอกว่า พลอยแชมป์หนูรู้ไหมลูกว่าเนี่ย พ่อเขามีทางเลือกเยอะนะลูกเขาสามารถที่จะทิ้งเราได้แล้ว แต่พ่อไม่ทำเพราะว่าพ่อยังรักเราอยู่
อืม
พ่อรักเราจริงๆนะลูกพ่อต้องไปทำงานหาเงินนะลูกพ่อเป็นผู้นำครอบครัวเขาก็บอกลูกอย่างเงี้ยตลอดเวลาพี่ม้าจนลูกน่ะไม่รู้สึกว่าเราห่างนี่ไงผมเลยแปลกใจว่ากลับมาบ้านทีไรนะเฮ้พ่อมาแล้วพ่อมาแล้วเขาอดทนที่สุดผมมาโชคดีนะที่แบบว่าเฮ้ย เขาดีกับเราอย่างนี้เลยเหรอเรามีลูกที่น่ารักเรามีของขวัญดีๆแบบนี้จากจากสวนสวรรค์ที่ส่งมาให้เราอย่างเงี้ยครับผมรักเขาที่สุดเลยนะรักสุดหัวใจจริงๆพ่อแม่ผมอะก็รัก สะใภ้คนนี้มากบูชาน้ำใจคนนี้เลยลูกเพราะว่าเขาเขาเขาอดทนที่สุด
น่ะสุดอ่ะ เออเวลาอยู่บ้านเรียกพ่อว่าอะไรอ่ะ
ก็เรียกว่าพ่อ
พ่อจ๋า
<chuckles>
อืม
ฉอล้อแต่เด็กพ่อจ๋าพ่อกินข้าวไหมจ๊ะ
อืม
แต่ว่าก็จะรู้ว่าถ้าอยู่ข้างนอกก็
พี่ <chuckles>
ก็ได้อยู่นะก็ได้จริงๆ
เดี๋ยวก่อนแล้วภรรยาเรียกเธอว่าไงอะเวลาอยู่ข้างนอก
<laughs> เอ
ซึ่งเขาต้องเก็บความรู้สึกเก็บพฤติกรรมอารมณ์หมดทุกอย่างเลยเนาะ
ก็เรียกเอ ทุกอย่าง แล้วก็ไม่เคยแต่ไม่เคยไปไหนด้วยกันนะ
ไม่คนเราแบบว่าเวลามันเป็นสามีภรรยามันต้องมีเคมีมันต้องมีอะไรบางอย่างที่แบบว่า
มันต้องมีมันต้องมีอะไรบางอย่างที่อยากจะแบบ แตะเนื้อต้องตัวอย่างเงี้ยเขามีไหม
ไม่มีนะไม่เคยอยากเขาไม่เคยที่จะไปคุยว่าสามีฉันคือไชยามิตรชัยเมื่อแต่
แม้แต่กับเพื่อนสนิทเขา
ไม่พูดนะครับเขาก็อยู่ของเขาอย่างเงี้ยครับเขาก็อยู่ของเขาในครอบครัว
วันนี้เรียกพ่อต่อหน้าคนอื่นได้เต็มปากเต็มคำแล้วมันรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกดีใจดีใจที่สุดเลยค่ะ ก็มีคนถามเยอะนะคะว่าแต่ก่อนเนี่ยอยู่ข้างนอกไม่หลุดคำว่าพ่อออกมาเลยอะไรเงี้ย เพราะว่า
เพราะเขาไม่ได้ออกข้างนอกกับเราอยู่
<chuckles>
จริงแล้วที่มาช่วงหลังเนี่ยคือได้ไปเวทีลิเกคือจับเขาเล่นลิเกให้เขามาสัมผัสว่าพ่อเล่นลิเกยังไงแล้วช่วงมาเล่นแล้วเนี่ยเด็กที่มาหัดรุ่นเดียวกันเนี่ย ก็ไม่รู้และเราก็ไม่ไปแนะนำว่านี่คือลูกไม่ให้สิทธิพิเศษเพราะว่าหัดตรงนั้นนี่คือครู คุณจะต้องเป็นลูกศิษย์ เวลาที่อยู่ในวงเนี่ยก็คือลูกศิษย์หัดยังไงก็ต้องได้เหมือนกันหมด
เออในคณะเขารู้ไหมตอนนั้น
รู้แต่ก็ไม่มีใครที่แบบว่า
ช่วยกันปิดอย่างเงี้ย
ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจอย่างนี้
อย่าใช้คำว่าช่วยกันปิดต้องคุณต้องใช้คำว่าช่วยกันปกป้องดิ
เพราะว่า
<laughs> มันจะดูสวยเก๋กว่าไหมคุณแม่
โอเค โอเคคุณลูกโอ้ฉันเหนื่อยมาก
แล้วมาถึงวันเนี้ยมันโป๊ะได้ยังไงวะ
อายุเท่าไหร่ล่ะ
อายุยี่สิบสามค่ะ
ยี่สิบสามปี
ยี่สิบสามปีที่ปิดมายาวนานขนาดเนี้ย
อาจจะละลา
อะไรอะไรไม่ต้องมาละลา
ละลา
อะไรมันทำให้เรามาอยู่ๆก็มาเปิดเผยอะไรวะ ให้มันรู้กันไปเลยว่าเอมีลูกละสองคนเนี่ย
ที่ต้องมามาเปิดตอนนี้ไม่ใช่ว่าผมมาเปิดพี่ม้ามีคนเนี่ยอยากจะเปิดเรื่องของผมเนี่ย นานแล้วแต่ว่าก็มีข่าวเนี่ยเขียนเซลล์กันอยู่นู่นนี่นั่นผมไปในรายการผมก็จะพูดอย่างเงี้ยครับว่าอย่าเพิ่งคุยเรื่องนี้เลยครับเดี๋ยวรอให้ผมพร้อมก่อนเถอะอย่างหนึ่งเลยเนี่ย เราต้องมองก่อนว่า คุณแม่ที่ที่ท่านท่านดูเนี่ย ก็ถามอย่างๆกันว่ารับได้ไหมครับถ้าผมจะแต่งงาน บางคนก็
หมายถึงว่าแม่ยกใช่
เออแม่
ใช่
ไหม
เออ
บางคนก็บอกว่าได้ลูกได้ลูกเริ่มหนาหูว่าได้ลูกได้ลูกเออตอนเนี้ย
ซาวเสียงก่อนซาวเสียง
เราถึงได้พา
โอเค
ก่อน
พาลูกไป Facebook ถ่ายรูปกันนู่นนี่นั่นลงไปค่อยๆไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับก็ไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับแต่ช่วงหนึ่งมีผมไปถ่ายรายการอยู่แล้วก็มีพี่นักข่าวคนหนึ่งครับแล้วพี่นักข่าวเนี่ยพูดจริงๆนะว่าเขาก็ไม่ได้เกลียดผมเลยเพราะผมว่าไม่เคยมีข่าวเสียจริงป่ะ
อืม อืม
ก็มาจับมือผมเลยเอ พี่ถามจริงๆนะ เอมีลูกแล้วใช่ไหม สองคนผู้หญิงคนผู้ชายคนมีเมียชื่อนี้ชื่อนั้นแล้วใช่ไหม มีคนโทรไปให้ข้อมูลหน้าหนึ่งเป็นผู้หญิงเอเคยไปมีเรื่องกับใครไหมไปผิดใจกับผู้หญิงที่ไหนไหม
อืม
ผมบอกผมไม่มี มั่นใจตอบว่าไม่มีครับเพราะว่าถ้าจะไปแอบทำใครท้องก็ไม่มีแล้วก็กล้าพูดได้
อืม
<laughs> ก็เลยกล้าพูดให้เต็มปากผมไม่มีผมเมื่อไหร่จะไปมีเรื่องกับใคร
อืม
เป็นอะไรที่แบบเขากะว่าที่มาพูดตรงนี้ครับคือ
เขาคิดว่าจะทำลายเราได
นั่นแหละครับแล้วกลับไปบ้านปั๊บเนี่ยผมไปบอกกับภรรยาเลยบอกว่าเนี่ยเขากำลังยิงธนูใส่ผมดอกดอกใหญ่ๆเลยนะแล้วไม่ใช่ดอกเดียวนะถ้าเผื่อว่าพี่ๆนักข่าวเนี่ยไม่เข้าใจปั๊บแล้วผมไม่ให้ข่าวตูมเนี่ยกลายเป็นว่าปกปิดซุกลูกนู่นนี่นั่นคือมันแฉแล้วคำว่าแฉ
้ กลายเป็นว่ายิ่งปิดก็ยิ่งก็ยิ่งคุย
เออก็ยิ่ง
ถูกไหมพี่
คุยถูก
นะอ่า
ม้า
ต้อง
แต่ตอนนี้ผมมาด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วเราก็ไม่มีอะไรที่ต้องปกปิดผมก็เลยบอกตอบว่าใช่ครับเมื่อใช่ครับตูมขึ้นมามันกลายเป็นภาพที่สวยงามจากที่เขายิงธนูมาเนี่ยเป็นพันๆดอกใส่ผมมันกลายเป็นช่อดอกไม้ใหญ่ๆที่เข้ามาให้ครอบครัวผม เนี่ย ตกใจที่ตกใจแล้วร้องไห้นั่งกันอยู่เบาะหลังด้วยกันเนี่ยครับเขาก็กอดเราที่อก
เออ
แล้วก็ฟุบอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
อยู่อย่างเงี้ย เงยหน้าขึ้นมาน้ำตาไหลพราก แล้วบอกว่าอะไรนะ บอกว่า พ่อจ๋า หนูคิดว่าเราจะต้องอยู่กันอย่างนี้ไปกันตลอดชีวิตแล้ว โอ้โหแบบ ฟังลูกพูดแล้วนะเหมือนมันเหมือนที่แบบ มันเหมือนเข็มที่แทงใจเราเลยนะ กลายเป็นบอกไม่ต้องร้องลูก เราก็น้ำตาไหลโดยที่ไม่รู้สึกตัวเหมือนกันมันกลายเป็นคำพูดที่ลูกพูดขึ้นมาโดยที่เขาไม่ได้คิดอะไร
เรารู้สึกมันเหมือนเราทำผิดมาตลอดนะ
มันคง เพิ่งคิดวันนั้นแหละครับพี่ม้าอันเนี้ยหนึ่งดอกแล้วนะ แล้วไปที่ชายทะเลแชมป์เป็นเด็กที่ไม่พูดมีคำถามขึ้นมาไอ้เจ้าตั๊กแชมป์วันนี้มาเล่นชายทะเล ดีใจไหมลูกที่ได้เปิดแล้วเนี่ยเรียกพ่อได้เต็มปากในชายหาดเนี่ยคนก็ไม่ยืนดูแชมป์กันเนี่ย
อืมอืมอืม
แชมป์พูดขึ้นมาคำเดียวบอกว่า ผมดีใจครับ แต่ผมไม่ชิน แต่ผมไม่ชินแล้วก็เขาก็ร้องไห้ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ สงสัยเราต้องอยู่กับลูกให้นานกว่านี้แล้วล่ะ
แต่จากนี้ไปมันก็จะเป็นแบบว่า
เออ
มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วไงถูกไหม
อ่ะ ปลดปล่อยกันไปให้หมดเลยทุกสิ่งทุกอย่าง
เออ
ถึงได้บอกว่า เนี่ยมันเป็นอะไรที่ให้ลูกได้อะครับสงสารเขาสองคนมากเขาอยู่ในมุมชีวิตที่ที่เขาขาดกันมาเขาขาดตรงนี้ซึ่งเราคิดว่ามันเต็มแล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ครับผมถึงได้บอกว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านนะนะที่ดูรายการสามแซบอยู่นะครับและส่วนใหญ่ดูเป็นครอบครัวด้วย เวลาที่มีลูกนะครับใช้ชีวิตอยู่กับเขาให้มีความสุขแล้วใช้เวลาให้คุ้มค่าเถอะครับเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่า เวลาจะมาพรากเราไปจากเขาเมื่อไหร่
ห่วงลูกสาวไหม
ครับ ห่วงครับ
ถ้ามีแฟนนะ
ไม่ให้ครับ
อ้าวมาอีกแล้วเว้ย โอ้ยตายแล้วกุ้มใจ
อย่ามาทำหัวเราะเราอะเดี๋ยวค่อยดูเหอะให้เป็นลูกชายอีก
จริงเหรอ
อ่าเดี๋ยวค่อยดู อ่ะโธ่แล้วลูกผู้ชายด้วยให้แวบอืมยังไงก็แล้วแต่เขาไม่ใช่พ่อใช่แม่อย่าไว้ใจใครทั้งสิ้นไม่ได้เลย
ชีวิตนี้จะมีผัวได้ไหม นะ
หนู
ค่ะ
ไอ้เรื่องลูกผัวเนี่ย
เอาวีซ่าวีซ่าให้วีซ่าอายุเท่าไหร่คะ
เออ
หนูดูพี่ผู้เนี่ยเป็นตัวอย่างหนูดูลูกเห็นไหมเขาประสบความสำเร็จแล้วหน้าที่การงานแล้วเนี่ยตรงเนี้ยคู่ครองเนี่ยเขามาเอง
เออ
แล้วมาตามวัยอย่างที่พ่อบอกให้ลูกเรียนให้จบซะก่อนมีงานมีการทำแล้วตรงนั้นพ่อไม่ว่า
อ่าวีซ่าคือจบ
อืม
นะลูก
มหาลัย
โอเคจบละ
ให้จบซะแล้วนะครับแล้วหนูต้องดูนะลูกอย่างคุณแม่ทำไมประคองตัวมาอยู่ได้ขนาดนี้เขาก็อยู่ของเขาได้นี่เห็นไหม อีกหลายคนพี่แม่ พี่แม่เนี่ยเขาก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
คือจะบอกว่าอย่ามีผัวดีกว่าลูกใช่ไหมคะ
เออ เอ อเขา
เอออยู่ไปเถอะลูก
เขาเขาไม่มีผัวเขาก็อยู่ได้อะไรเงี้ย
อยู่กันได้
โอเค
หลายๆคน
แต่มันอยากมีมากนะน้องสาวฉันนะ
<laughs>
อ่ะมีสไปซ์มีสไปซ์
มีเซอร์ไพรส์วันนี้น้องแป้งมีเซอร์ไพรส์
กินไม่ได้นะเรา
เซอร์ไพ
คุณพ่อ
รส์
ค่ะ
เชิญค่ะ
เออ
ก็
ร้อยเองเปล่า
ร้อยเองค่ะ
เฮ้ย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 
โอ้สุดๆไปเลย
ให้มาลัยพ่อและกราบพ่อค่ะ แต่อันนี้ไม่ไม่เคยทำด้วยตัวเอง อันนี้ก็เลยตัดสินใจทำด้วยตัวเอง
น่ารักจังเลย
เอาแค่ตรงตักบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะลูกนะ
ค่ะ
แล้วก็อย่าเพิ่งมีผัวนะลูก
อ่า
อยู่กับพ่อไปนานๆนะลูก
อืม
นะ
นะอยู่กับพ่อไปก่อนกับแม่ไปก่อน
<laughs> ห้ามมีแฟน
ถ้ามีแฟน
เออ ขอบใจนะลูกนะขอให้เจริญเจริญนะลูกนะเออ
<laughs> อ้าวเจริญแน่เพราะว่าตอนนี้น้องแป้งเขามีผลงานแล้ว
มีละครเรื่องนางฟ้าอสูรค่ะเล่น
อ่า
คู่กับพี่ก้องห้วยไร่ช่องสาม HD ค่ะ
อืม
แล้วก็มีลิเกธรรมประวัติด้วยเป็นพระนางปัทมวดีนะ
อ่า อ่า
ค่ะ
ครับในพระเจ้าอชาตศัตรูอยากให้ทุกคนไปดูจริงๆครับศูนย์วัฒนธรรมแห่ง
ฮะ
อืม
ประเทศไทยในวันที่สามและสี่
ฮะ
มิถุนายนชมฟรีตลอดงานเลยนะครับมีแค่สองรอบเองนะครับ
ฮะ จริงเหรอ
ชมฟรีครับเข้าไปที่เพจลิเก
อ๋อเหรอ
ธรรมประวัติครับแล้วก็ไปลงชื่อลงทะเบียนเอาไว้เลย
อืม
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่เอนะคะแล้วก็น้องแป้งมากๆที่มาร่วมแซบกับเราแซบจริงๆแซบ
ขอบคุณค่ะ
มากขอบพระคุณ
<laughs> ขอบคุณ
จริงๆขอบคุณ
มากๆ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
เลยขอให้
ค่ะ
ขอบคุณครับ
มีความสุข
เราก็จะเคลียร์อาหารตรงนี้ให้หมด้นะคะที่โต๊ะนะคะแล้วก็จะปล่อยคุณพ่อคุณลูกเนี่ยเขาไปแบบว่า
ได ได้ ได้ มีกิจกรรมอะไรก็ได้ต่อไปแต่
ถูกต้องหนำใจ
ขอบพระคุณครับ
คุณแม่คุณแม่ต้องขอตัวก่อนนะเพราะว่ามีนัดกับวุ้นเส้นไว้
โอ
เดี๋ยวจะไปล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาอ่ะ
้
ค่ะ
ผ่อนเยอะๆ
ลากันตรงนี้ก่อนนะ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 จ้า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 
จ้าพี่ม้าขอบพระคุณเช่นกันพี่ม้าขอบคุณ ลูกสาวผมบอกว่าขอสุดๆเลยนะพ่อ ไม่ห่วงอนาคตพ่อเลยไม่ห่วงสุขภาพจิตพ่อเลย
หุย มันน่าจะตื่นเต้น
ไปแล้วลูก ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ตายท่าทางดูเป็นแม่บ้านแม่เรือนมากๆเลยมัสมั่นแกงแก้วตาหอมยี่หร่าไหม
มัสมั่น
รสร้อนแรง
ชายใด
ได้กลิ่น
แรงอยากให้ใฝ่ฝันหากันเลยทีเดียว